รายงานความก้าวหน้างานก่อสร้าง โครงการรั้วลวดหนามรอบฝายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนห้วยหลวง ยาวประมาณ 3,400 เมตร ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ณ ฝายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนห้วยหลวง ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี มีทั้งหมด 4 งวดงาน โดยเริ่มสัญญาจ้างเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 สิ้นสุดสัญญาจ้างในวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ความก้าวหน้า ดำเนินการงานก่อสร้างรั้วลวดหนามแล้วเสร็จ 2,250 เมตร พร้อมทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างรั้วลวดหนามรอบฝายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนห้วยหลวง โดยดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 2,800 เมตร ผู้รับจ้างแจ้งจะดำเนินการงานก่อสร้างรั้วลวดหนามให้แล้วเสร็จ งวดที่ 3 และงวดที่ 4 พร้อมดำเนินการส่งมอบงานให้ทันภายในสิ้นเดือนมีนาคม 2566